สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใด ๆ ได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะจะมาแบบคลิปสั้นๆนะคะ ค่ะมีราศีใดที่เกี่ยวข้องบ้างนะคะ อาจจะเป็นราศีคุณหรือว่าราศีเขาได้นะคะ ดูผ่านๆนะคะ ตรงไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ราศีมีน ราศีธนู ราศีกัน ราศีมังกร ราศีสิงห์ ราศีพฤษภ ค่ะมาดูกันนะคะว่าพลังงานของเขานะคะ รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ พลังงานอาจจะเป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ สลับกันได้นะคะ หรืออาจจะเป็นพลังงานของคุณเองก็ได้นะคะ สามดาบนะคะ เก้าไม้นะคะ ห้าดาบนะคะ The Empress ห้าเหรียญนะคะ พลังงานค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ พลังงานของเขาคนนี้นะ คุณและเขานะคะ เป็นคนที่มีประเด็นกันนะคะ มีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันนะคะ คุณอาจจะอยู่ในพื้นที่ของคุณนะคะ แล้วก็เหมือนแบบว่า ต่างคนต่างอยู่นะคะ เขาก็อาจจะแอบมองคุณอยู่นะคะ เก้าไม้นะคะ เขาแอบมองคุณอยู่นะคะ เหมือนคุณและเขามีเรื่องที่ทำให้เจ็บปวดหัวใจซึ่งกันและกันนะคะ มีความผิดหวัง มีความเสียใจนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ แต่เขาก็มองว่าคุณเป็น The Empress นะคะ คุณเป็นคนที่สมบูรณ์นะคะ คุณเป็นคนที่เพียบพร้อมนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ เป็นคนเก่งนะคะ มีความรู้ความสามารถนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนในหัวใจของเขานะคะ เขารู้สึกเหงานะคะ เมื่อไม่มีคุณอยู่เคียงข้างนะคะ ค่ะมาดูฟังใจเขานะคะ ขอเปิด10ใบเลยนะคะ คนที่ฆ่าฉัน10ดาบนะคะ เรื่องระหว่างทาง เชยังไม่ตาย หรือ ยังยิ้มได้ หมั่นคอยดูแลและรักษาดวงใจ ปล่อยไปตามหัวใจ รอยยิ้ม ดาวเรืองดาวโรย ใจโทรมๆ ค่ะความรู้สึกของเขานะคะ เขาเจ็บปวดหัวใจมากเลยนะคะ ใจโทรมๆกับ10ดาบนะคะ คุณและเขานะคะ อาจจะมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันนะคะ ผิดหวังเสียใจนะคะ หรือ มีอีกฝ่ายหนึ่งโดนทำร้ายนะคะ โดนทำร้ายจิตใจนะคะ สิ่งที่เขาแสดงออกมาให้คุณได้รู้นะคะ เขาอาจจะดูเหมือนนิ่งเฉยใส่คุณนะคะ ดูแบบว่าไม่สนใจคุณนะคะ เชยังไม่ตายนะคะ ดูสีหน้าเขานะคะ เหมือนเขาไม่สนใจคุณนะคะ แต่ว่าภายในใจเขานะคะ แต่ภายในใจเขายังคงเก็บกอดความรู้สึกนี้ไว้ที่เกี่ยวกับคุณนะคะ สี่เหรียญนะคะ เขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ แล้วเขาก็คิดถึงรอยยิ้มของคุณด้วยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ยิ้มสวยนะคะ เนี่ยค่ะ ดูสีหน้าเขานะคะ ดาวเรืองดาวโรยนะคะ คือเขานั่งคิดถึงคุณนะคะ มีน้ำตาคลอนะคะ เขาคิดถึงรอยยิ้มของคุณนะคะ ความสดใสของคุณนะคะ เขาอยากจะปล่อยตัวเองนะคะไปตามหัวใจของเขาแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะใช้สมองนะคะ ใช้ความคิดมากกว่าความรู้สึกนะคะ เขาพยายามรักษา ดวงใจตัวเองนะคะ พยายามคิดบวกนะคะ เพื่อรักษาดวงใจเพื่อให้ ไม่มีพลังงานลบๆนะคะ เขายังคงยิ้มได้กับความรู้สึกของเขานะคะ ถึงแม้ว่า ภายในใจของเขาจะเจ็บปวดมากขนาดไหนนะคะ แต่ภายนอกที่เขาแสดงออกมาคือการยิ้มร่าเริงและมีความสุขนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวนะคะ ชอบเดินทางนะคะ แบกเป้นะคะ เรื่องระหว่างทางนะคะ คือระหว่างที่เขาเดินทางไป ท่องเที่ยวหรือว่าไปเที่ยวนะคะ เขาก็ยังคงมีคุณอยู่ในหัวใจเขานะคะ คุณยังคงเป็นความทรงจำที่เขายังไม่เคยลืมนะคะ ค่ะมาดูไพ่รักนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ คุณคือคนที่เขาถูกใจนะคะ คุณคือคนที่เขา หลงไหลนะคะ มีกระเป๋ามากมายนะคะ เขาไม่ได้เลือกนะคะ เขาเลือกกระเป๋าใบนี้นะคะ เปรียบเสมือนว่าคุณคือคนที่เขาถูกใจแล้วก็รู้สึกหลงไหลนะคะ ในความเป็นตัวของตัวคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเหมือนเขาอยากจะสอนคุณก็ได้นะ หรือว่าคุณอาจจะเปรียบเสมือน ความรักแบบว่าเป็นรักที่บริสุทธิ์นะคะ เป็นรักที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะ อยากจะอยู่เคียงข้างคุณนะคะ คอยดูแลคุณนะคะ ในบางท่านนะคะอาจจะเป็นรักที่รู้จักกันในสมัยเด็กนะคะ สมัยมัธยมต้นมัธยมปลายได้นะคะ แล้วก็เหมือนแบบว่ามาเจอกันอีกครั้งเมื่อตอนโตนะคะ หรือว่าในบางท่านอาจจะเป็นรักต่างวัยได้นะคะ เหมือนตอนนี้เขาแอบส่องแอบสืบคุณอยู่นะคะ คุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ แล้วแต่บางท่านนะคะ อาจจะส่องคุณหนักมากนะคะ ดูสีหน้านะคะ ดูแววตาเขานะคะ บางทีนะคะ เขาอาจจะอธิษฐานนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าแอบรอคอยคุณนะคะ แอบคิดถึงคุณนะคะ เวลามืดๆค่ำๆนะคะ ก็จะคิดถึงเรื่องราวในอดีตระหว่างคุณกับเขานะคะ มาดูข้อความที่เขาอยากบอกคุณนะคะ อยากคุยด้วย Facebook LINE นะคะ เธอเราเลือกคนผิด พักผ่อนเยอะๆ อย่าคิดมากเลยนะ เป็นเราได้ไหมที่ยืนตรงนั้นข้างๆเธอ ค่ะนี่คือข้อความที่เขาอยากจะสื่อถึงคุณนะคะ อยากคุยด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook LINE นะคะ WhatsApp นะคะ เธอเราเลือกคนผิด พักผ่อนเยอะๆ อย่าคิดมากเลยนะ เป็นเราได้ไหมที่ยืนตรงนั้นข้างๆเธอ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมา ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ